สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้กะสิมาม่วน สิมาม่วนคือเก่าจ้ะพี่น้อง แนนขอมอบเพลงนี้ให้ทุกๆคนนะจ๊ะเนาะ ที่เป็นสาวแก่มักผู้บ่าวรุ่นน้องเนาะพี่น้องเนาะ มาฟังกันเลยจ้า บ่กล้าบอกไผ ย้านเด้ ย้านตีว่าเอื้อยนี่เฒ่า ถ้าบอกไปว่าฮักเขา ย้านเจอคำเว้าเปรียบเปย ขึ้นคานเนินนม บ่สมกันดอกเอื้อยเอ้ย ย้านน้องนั้นมองแล้วเย้ย ว่าเฒ่าบ่อยู่สมเฒ่า ก็ใจมันหัง สิฮักใจจั่งใดได้ ถึงน้องสิมองจั่งใด แต่ใจเอื้อยคิดบ่เศร้า กะสาธุแม่ คันแม่นสายแนนแต่เก่า ให้โชคเข้าข้างสาวเฒ่า ได้แฟนผู้บ่าวส่ำน้อยละแม่ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่แวะเข้ามาชมนะคะ ขอบคุณค่ะ มาเป็นกำลังใจให้ช่อง Lovely Day Channel เนาะจ๊ะเนาะ เน้นกลับมาลอง มัวหัวมวนนะพี่น้องเนาะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง แนนขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แนน ในเด้อจ้าเด้อ รักน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆเนาะจ้ะเนาะ รักทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย